สงครามโศกนาฏกรรมฉากใหญ่ทำลายสิน้นทั้งประเทศกรัรมพูชาเข็นฆ่าประชาชนนปลานชีวิตที่เหลือไร้ความหวังกระเสือกกระสนหอบสังขารมุ่งหน้าสู่แผ่นดินเพื่อนบ้านประเทศไทยที่จำได้ตอนนั้นอายุประมาณสามขวบหนีออกจากกัมพูชา มาเดินมาเดือนหนึ่งเต็มๆก็เลยม,มาอาศัยอยู่ในประเทศไทยนี่ไม่มีเลยมีได้เสื้อผ้าสองสามชุดมาถึงเมืองไทยก็กำนันผู้ยยใหญ่ก็ให้้าวสารให้อะไรกินแล้วความหวังก็กลับมาอีกครั้งเมื่อสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชนินีนาถท่งยืนยันแน่วแน่ที่จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ผู้ตกทุกข์ได้ยากโดยทรงยึดหลักว่า ช่วยโดยไม่เลือกที่รักมักที่ช่างไม่เคยคิดนะครับว่าเสด็จจะเสด็จไปเพราะว่าคิดตัวเองคิดดูตัวเองว่าเป็นชาวอบพยพคนหนึ่งผมรักเต็มร้อยเลยหัวใจของผมเนี่ยคือรักประเทศไทยรักแผ่นดินไทยแล้วก็รักประชาชนคนไทยทั้งหลายทุกวันเนี่ยอยากให้คนไทยือขอให้รักสามัคคีกัน អរហើយបងណាត់ស្បាយចិត្ត